สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IT สโมสรนะครับ
ใช่แล้ว พบกันเช่นเคยนะคะบูมและเอค่ะ
ครับผม ครับทุกวันจันทร์นะครับทางหลายๆช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
FM 101.25 MHz นะครับหรือจะเป็น YouTube และ IT.Station.tv ด้วยก็ทักทายคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ใช่แล้ว
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันนะครับก็เป็นเช้าวันจันทร์วันแรกของการทำงานนะครับเช่นเคยเราก็จะมีข่าวสารมากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
IT เทคโนโลยีรวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆเด็ดๆเจ๋งๆนะครับ
ค่ะ ข่าวสารที่อัปเดตนะคะในวงการไอที
ถูกต้องทั้งในและนอกประเทศนะครับ
เราก็ไปตามเก็บทุกข่าวนะคะ มาให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมได้รับทราบกัน
ถูกต้องเราไปตามเก็บกันทุกที่ทุกที่ทุกที่แล้วก็ทุกที่
ค่ะ โอ้โห เยอะ
เป็นไงเยอะไหม
เยอะมาก
สำหรับในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ก็ช่วงปลายเดือนกันแล้วนะครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวาเลนไทน์
ค่ะ อืม ใช่ แต่ลุคเรายังดูหนาวกันอยู่นะ
นะดูวันนี้มาสีชมพูเลยและสีขาว
ใช่เพราะว่า ต้องขอโทษด้วยวันนี้ รู้สึกอาจจะไม่สบายนิดนึงอาจจะมีเสียงที่ไพเราะที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิม
ครับผม อาจจะส่งผลมาจากวาเลนไทน์สัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่าไปฉลองกับเพื่อนๆ
ฉลองเกินไปใช่ไหม เกินไป
อันนี้ก็นานเกินนะยังไม่หายเหมือนกันไงเหมือนเราครั้งที่แล้วไงตั้งแต่
ยังไม่หายนะคะตาก็อาจจะแดงๆกันนิดนึง อาจจะสังเกต เอ๊ะ วันนี้ทำไมหน้าตาแปลกๆผัดกันใช่ไหม
ผัดกันไงของเราก็เป็นไปแล้ว
เป็นหายๆ
ตอนต้นปีนั่นเอง
ใช่
นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงช่องทางการติดต่อกันก่อนดีกว่านะครับลืมกดเวลา
ค่ะ ค่ะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ
โอเคมีหลายช่องทาง
ช่องทางแรกนะคะสามารถนะ
สำหรับคนที่เขียนไปรษณียบัตรนะครับมาสอบถาม
ใช่ จดหมายก็ได้
รายละเอียดมาติชมแนะนำนะครับรวมถึงถามเรื่องราวที่มีข้อข้องใจได้เลยนะครับที่นี่เลยรายการไอทีสโมสรครับคณะไอทีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ126ถนนประชาอุทิศบางมดทุ่งครุกรุงเทพ10140ครับ
ค่ะ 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 หรือว่าจะโทรศัพท์มาก็ได้นะคะ ในเวลาออกอากาศค่ะที่เบอร์
ครับผม
028727901 ค่ะ 028727901
ใช่แล้วนะครับเวลาออกอากาศก็คือ 9 โมงถึง 10 โมงของวันจันทร์นั่นเองนะครับ
ค่ะ แล้วก็อีเมลมาได้นะคะ สามารถเขียนข้อข้องใจหรือว่าอยากจะให้เราพูดถึงเรื่องอะไรเป็นพิเศษเนี่ย เขียนมาได้ที่
ได้เลย
radiocomment@live.com นะคะ
ครับผมรวมถึง
ค่ะ
Facebook นั่นเองนะครับก็พิมพ์เข้ามาใน Facebook นะครับแล้วก็ไปคลิกไลค์แฟนเพจของเรา IT Station
ใช่
TV นั่นเองนะครับ
ซึ่งเราต้องขอขอบคุณมากที่แฟนๆนะแฟนๆเราคอยตอบรับกันเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปโพสต์ข้อความให้กำลังใจเรา
ถูกต้อง ใช่ครับ
ต้องขอบคุณมาก
ก็ลองติดตามชมรายการ IT Station
ค่ะ Station
ขออภัยรายการ IT สโมสร
ไอสโมสร
ผ่าน
ผ่านทาง Facebook ใช่
Facebook IT Station ตรงนี้ได้นะครับหรือจะเข้าไปชมที่เว็บไซต์เลยก็ได้
รวม เว็บไซต์แล้วก็เว็บไซต์ www.itstation.tv นะคะรวมถึง Twitter ของเราด้วยที่
ครับ
@it_station นั่นเอง
นี่แหละครับคือช่องทางทั้งหมดนะครับที่เรานั้นเตรียมพร้อมนะครับเพื่อการติดต่อสื่อสารกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังรับรองนะครับ
ค่ะ ให้สมกับเป็นรายการ ไอที เนาะมีหลากหลายช่องทาง
ว่าสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเข้าไปในช่องทางนั้นได้เลยนะครับเราก็พร้อมที่จะพูดคุยแล้วก็พร้อมรับคำติชมคำแนะนำจากทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้เราเปิดกันมาอย่างสวยหรูเรามาดูข่าวกันดีกว่าว่าจะมีข่าวอะไรที่สดๆใหม่ๆบ้าง
ได้เลย ครับผมข่าวนะครับสัปดาห์หนึ่งผ่านไปก็มีอะไรมากมายที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างข่าวแรกที่จะนำมาเสนอนะครับถ้าสมมติว่าพูดถึงแบรนด์ของโกดักเอกจะนึกถึงอะไร
กล้อง
กล้อง
ทำไหมล่ะ
กล้องใช่ไหมแต่ตอนนี้เป็นข่าวที่ทุกคนนั้นอาจจะสะเทือนใจนิดนึงนะครับเพราะว่าโกดักเขาประกาศแล้วนะครับว่าจะอำลาธุรกิจกล้องเรียบร้อยแล้วนั่นเอง
ค่ะถ่ายภาพคนถ่ายภาพ โอ้ยก็เรียกว่าเป็นข่าวที่อาจจะไม่น่ายินดีนักเนาะ
ใช่นะครับสำหรับโกดักนะครับที่ทุกคนรู้จักกันใน แบรนด์ของกล้องนะครับก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าบริษัทจะไม่ดำเนินธุรกิจต่อนะครับในเรื่องของกล้องนั่นเอง
ค่ะ ฟิล์มด้วยปะ
ฟิล์มนี้อาจจะตอนนี้ก็ไม่ค่อยใช้กันแล้วด้วยนะ
เออใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลืมไปพูดฟิล์มดูเหมือนเก่ามากเลยนะเดี๋ยวนี้เขาใช้แบบ
มันเกิดมาหลายปีมากแล้วนะเอง
ดิจิตอล <laughs> เออใช่ลืมไปว่าเดี๋ยวนี้เขาแบบดิจิตอลกันแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับถึงเขาจะยกเลิกหรือว่าอำลาธุรกิจของกล้องแต่เขาก็ยังมีธุรกิจที่เขาจับ
ค่ะ อย่างอื่นใช่ไหม
อยู่ใช่ จับอะไรจับ
ทำอะไรทำธุรกิจอย่างอื่นอยู่นั่นเอง
ถูกต้องนะครับคือธุรกิจ
แหมบูมนี่พูดกำกวมนะวันนี้ ค่ะ
ก็คือว่าทางโกดักนะครับเขาจะยกเลิกนะครับกิจการของกล้องเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับก็อีกประมาณกี่เดือนอ่ะ4
ค่ะ
เดือน
อืม
เนาะนะครับก็แล้วก็จะเฟดตัวออกจากธุรกิจกล้องถ่ายรูปดิจิตอลนะครับรวมถึงกล้องวิดีโอพกพาแล้วก็กรอบรูปดิจิตอลด้วย
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพนั่นเอง
จะออกหมดเลยนะครับซึ่งบริษัทนะครับมีแผนที่จะมุ่งเน้นอย่างหนัก ไปที่การออกใบอนุญาตของแบรนด์ครับปัจจุบันและการดึงดูดบริษัท ที่บางส่วนเนี่ยอาจจะต้องการสิทธิบัตรนั่นเองโดยโกดักนะครับก็จะดำเนินการ ในส่วนนี้ไปส่วนกิจการอีกหนึ่งกิจการที่โกดักนั้นยังไม่ปล่อยมือหรือยังไม่วางมือไปนะครับก็คือยังทำการบริการเรื่องเกี่ยวกับการบริการ Online บน service โกดักแกลเลอรี่นั่นเองนะครับแล้วก็ร้านพิมพ์ภาพถ่ายภาพนะครับโดยจะยังมีปรินเตอร์ inkjet ให้บริการอยู่ในร้าน
ก็คือในส่วนของร้านถ่ายภาพหรือว่าบน Online เกี่ยวกับแกลเลอรี่เนี่ยยังให้ความให้บริการอยู่
ใช่ ถูกต้องนะครับแต่ก็จะยกเลิกในส่วนของกิจการของกล้องทุกชนิดไปนั่นเอง
อืม เพราะอะไรเนี่ยเขาได้บอกหรือเปล่า
บอกไว้ว่าปัจจุบันนี้มีคู่แข่งเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้โกดักเนี่ยเริ่มตกอยู่ในเบื้องหลังของธุรกิจพวกนี้มากยิ่งขึ้น
อื ม
รวมทั้งสมาร์ทโฟนอย่างเช่น iPhone เนี่ยที่ออกมาครองตลาดนะครับทำให้
ต้องนะ
กลายเป็นช่องทางที่ผู้บริโภคเนี่ยสามารถถ่ายรูปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทำให้อุปกรณ์โกดักต่างๆเนี่ยมีความต้องการที่ลดน้อยลงนั่นเองนะครับ
ก็จริงของเขานะเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยหลังจากที่มีสมาร์ทโฟนรุ่นต่างๆออกมาเนี่ยบางทีการถ่ายภาพเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องใช้กล้องวิดีโอหรือว่ากล้องอะไร
อืมใช่ ดิจิตอลต่างๆ
ดิจิตอลต่างๆแล้วก็คือสามารถถ่ายได้
เพราะว่าความสามารถ ของสมาร์ทโฟนตอนนี้ก็เทียบเท่าใช่เทียบเท่ากับกล้อง
แล้วพกได้เครื่องเดียว
compact ปกติแล้วนะครับความละเอียดก็เดี๋ยวนี้อย่างน้อยก็ 5ล้านแล้ว
อืมใช่ ก็น่าเห็นใจเขาเนอะที่แบบว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาไปอะนะ
อืม
บริษัทก็แบบเหมือนตามไม่ทัน
ใช่นะครับก็โดยโกดักเนี่ยเขาก็จะมุ่งเน้นนะครับไปในส่วนของการออกใบอนุญาตนะครับไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดนะครับที่บริษัทนี้จะทำนะครับเพราะปัจจุบันนี้นะครับโกดักเนี่ยได้ถือสิทธิบัตรเกี่ยวกับการถ่ายภาพดิจิทัลมากกว่า
อืม
1,000 สิทธิบัตรแล้วแล้วก็จะมีแนวโน้มว่าบริษัทอื่นๆนะครับก็กำลังมองหาหนทางเพื่อให้ได้สิทธิบัตรเหล่านั้นมานั่นเอง
อ๋อ
อืม ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนั่นเองนะครับจากโกดักนั่นเองใครที่เป็นแฟนๆโกดักก็ไม่ต้องเสียใจนะยังไงแล้วโกดักก็คือว่าไม่ได้ออกไปจากตลาดแต่ก็ยุบธุรกิจบางธุรกิจไปนะครับเพื่อที่จะทำธุรกิจ ที่เขาเรียกว่าคาดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับบางอย่างมันอาจจะตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วไงตอนนี้
อืม ก็คือมีการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนปรับแปลง
มันมีคู่แข่งที่เขาโอเคกว่า
ในด้านนั้น
เขาก็เลยไปจับอีกธุรกิจที่เขาคิดว่าเขาน่าจะทำได้ดีกว่าในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามตลาดความต้องการนั่นเองนะครับเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม อืมค่ะ
โอเค
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตลาดในตลาดบ้างเหมือนกันเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่กำลังจะมีผลนะคะเข้ามาในชีวิตประจำวันในอนาคตของเรามากขึ้นนั่นเกี่ยวกับเทคโนโลยีของ
อืม ครับ
Cloud Computing นั่นเอง
นี่นะครับเราก็พูดกันอยู่ตลอดนะครับอยู่สม่ำเสมอเลยว่าปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกอย่างน่าจะไปเกี่ยวข้องกับคลาวด์มากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มีผู้ให้บริการข่าวนะคะ
ครับ
สองยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่นะที่ทุกคนก็รู้จักกันดีเราเอ่ยที่แรกก่อนดีกว่าคือ
ใช่
Dropbox นั่นเอง
Dropbox นะครับทุกคน
Dropbox คือ
Dropbox ก็เป็น Cloud Computing อีกหนึ่งประเภทนั่นเอง
ค่ะที่เหมือนกับว่ารับให้บริการเหมือนมี
แหล่งจัดเก็บไฟล์เก็บข้อมูลนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเอาข้อมูลต่างๆของเราไว้ในคอมของเรา
แชร์ไฟล์ใช่ ของเรา อืม
ทำให้เรานั้นประหยัดเนื้อที่ในการใช้งานในคอมไปมากยิ่งขึ้นโดยเขาจะมีเนื้อที่ที่เขาจำกัดไว้ให้สำหรับ
ค่ะ
user แต่ละคนแต่ละกลุ่มว่าจะสามารถเอาเขาเรียกว่าข้อมูลไป
มีการ manage
ลงในคลาวด์ได้เท่าไหร่
ใช่ manage ข้อมูลของเราได้ด้วยนะคะแล้วก็เมื่อ Dropbox เนี่ยเปิดไปแล้วเปิดตัวไปสักพักหนึ่งก็ได้รับความนิยมนะในหมู่นักศึกษาในหมู่คนทำงาน
ถูกต้องรวมถึงพวกเราด้วย
ใช่ก็ใช้
รวมถึงอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่แต่ยังไม่ใช่ใหญ่จริงก็คือว่าใหญ่เหมือนกันเอกเคยพูดไปแล้วก็คือ SkyDrive นั่นเอง
อ๋อ Skydive เคยพูดแล้ว
SkyDrive ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ให้บริการ Cloud Computing นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็เอาหลักๆเลยแล้วกันนะครับที่เป็น
อืม ค่ะ
General เนี่ยก็จะมี
อืม
Dropbox กับ SkyDrive ใช่ไหมครับ
ใช่อันเนี้ย Skydive ก็มาควบคู่กัน
ก็คือ เป็นแหล่งจัดเก็บข้อมูลใหญ่ๆนะครับถ้าเราไม่รวมเกี่ยวกับ Apple พวก iCloud อะไรอย่างนี้นะ
ใช่
แล้วตอนนี้ล่ะเป็นยังไง
ค่ะ ตอนนี้มีอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่เช่นเดียวกันที่จะมาจ่อชนในเทคโนโลยีของคลาวด์
ต้องบอกว่าใหญ่จริงๆนะครับเพราะว่ายักษ์ผู้นี้
ยักษ์
เขา
เป็นที่ชื่อเป็นที่คุ้นหูกันดีแล้วก็ถ้าเอ่ยไปก็ต้องรู้จักนั่นคือ
เออ ถูกต้อง
Google นั่นเอง
Google นั่นเองถูกต้อง
ค่ะ Google เขาก็ทำในเรื่องของข่าวของเขาเองด้วยแล้วก็ให้บริการของเขาเอง
อืม ครับผม
นะคะก็กำลังพุ่งเป้าหมายนะคะไปยัง Dropbox นะคะที่เหมือนกับว่าจะ
ชนเลย
ช่วงชิงตลาดกันนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ซึ่งปัจจุบันนะคะ Google ได้ให้บริการ Storage Cloud นะคะฟรี 1 กิกสำหรับผู้ใช้
อืม
Google Doc นะคะ
ครับ
แต่ว่า Dropbox เนี่ยให้พื้นที่2กิก
ถูกต้อง
ฟรีกับสมาชิกนะคะ
ใช่
ก็อันนี้ก็ต้องเลือกกันเอาเพราะว่าเชื่อว่าในเทคโนโลยีในอนาคตเนี่ยมันบูมขึ้น Google ว่าอาจจะพัฒนาขึ้นด้วยอืม
อืม ใช่ครับ ก็ในข่าวนะครับทาง Google เนี่ยเขามีแผนไว้ว่าDropbox ให้2กิกใช่ไหมสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่แบบฟรีนะ
อืม อ่ะ
ทาง Google เนี่ยจะให้มาเลยนะครับ20กิกะไบต์ ในการแชร์ข้อมูลพวก
อ๋อ
Gmail Google Docs แล้วก็Picasa นั่นเอง
อืมถ้าเป็นโปรแกรมที่มันเป็นรูปแต่งรูปเป็นสไลด์รูป
ถูกต้องอันนี้นะครับในราคา5เหรียญก็คือว่าอาจจะเสียเงิน
ค่ะ อืม 150 บาท
อาจจะเสียเงินหน่อยแต่ได้ความจุมากกว่า
อืม
Dropbox จริงๆแล้ว Dropbox เนี่ยเขาก็มีเสียเงินนะ
แต่ว่า อ๋อมีค่าบริการถ้าต้องการได้พื้นที่ที่มากมากขึ้น
ถูกต้อง ถ้าสมมติว่าอยากจะได้50กิกะไบต์เนี่ยก็เสีย300อยากได้6
อืม
100กิกะไบต์ก็เสีย 600
แต่คือเชื่อว่านะอันนี้ส่วนตัวเองนะคือ
อืม
เชื่อว่าคนอาจจะเลือกของฟรีมาก่อน
อืม
เอาไงก่อนก็ได้น้อยหรือมากยังไม่สนใจฟรีก่อน
ฟรีไว้ก่อน
อืม
แล้วฟรีแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นแบบว่าผู้ให้บริการที่มีความไว้วางใจเออ
มีความน่าเชื่อถือด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าบางทีเราใช้ฟรีไปแล้วเนี่ยบางทีเราใช้ของอันนี้ไปแล้วไงอยากจะซื้อพื้นที่เพิ่มก็มันทำไงไม่ได้แล้วอะเนอะมันไม่ฟรีแล้วมันเต็มแล้วก็คงอาจจะต้องซื้อตัดสินใจซื้อทีหลัง
ใช่ ใช่ ครับผมก็คือว่าสมมติว่าเราใช้แค่งานเอกสารนิดหน่อย
พูดถึงก็ไม่เต็มนะ
มันก็ไม่เต็มหรอกแต่ถ้าสมมติ
ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ยังไม่เต็มอัพแค่รูปอย่างเดียวเองนะเนี่ยตอนเนี้ย
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นไฟล์ใหญ่ๆนะครับพวกวิดีโอพวก
อืมใช่ใช่
ภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้เนื้อที่เยอะนั่นเองแล้วมีอะไรต่อเอ่ย
มันก็จะเยอะขึ้น ค่ะ สำหรับ Drive บริการ Cloud Storage ของ Google เนี่ยค่ะก็
อืม ชื่อ Drive นั่นเอง
ชื่อ Drive ค่ะก็คือจะคล้ายกับ
อ่ะ
iCloud
ครับ
ที่ให้บริการกับอุปกรณ์ของ Apple นะคะแล้วก็
อืม
SkyDrive ด้วย
ครับ
ที่เป็นแพลตฟอร์มของ Microsoft นะคะเขาอาจจะในอนาคตอาจจะทำลงบน อุปกรณ์อื่นๆด้วยเนอะน่าจะใช้ได้สำหรับ
อืม ครับ
กับตัว
ตัว Drive
สมาร์ทโฟนที่ชื่อสมาร์ทโฟน Android เอง
Android อาจจะมีตัว Drive อยู่ในนั้นด้วย
อืม ใช่ไม่แน่ไม่แน่
ใช่ไหม ก็คือว่า Apple มี iCloud
iCloud
ไม่แน่นะครับเจ้าตัวสมาร์ทโฟนที่รันบนแพลตฟอร์ม Android ก็อาจจะมี
อาจจะใช้
Drive อยู่ในนั้นนั่นเองเพื่อการแชร์ข้อมูล
ใช่ แต่ตอนนี้ Android ก็ยังโหลด Dropbox กันอยู่นะ
ครับ
ค่ะก็ใช้ได้อยู่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับว่าตอนนี้เขาบอกว่าใกล้แล้วนะครับที่
ค่ะ
Google จะคลอดบริการนี้ออกมา
เพราะว่าที่เรานำข่าวนี้มานำเสนอเพราะว่า คือมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่กำลังนำสมัยนี้มาก แล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องแบบเป็นที่รู้จักและที่นิยมมากในกับเทคโนโลยีนี้
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
จริงๆแต่จริงๆแล้วนะครับบริการ Drive ของ Google เนี่ยไม่ใช่เป็นบริการ
อืม
Cloud Computing แรกๆของ Google นะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย Google เนี่ยเขาก็มีแล้วก็คิดค้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีของ
เคยมีใช่ไหม
Cloud Storage นะครับมาช่วงหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งก็มีชื่อว่า
อืม
G Drive ครับกำหนดการเปิดตัวจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณปี 2007 ถึง 2008 นะครับ แต่ก็ต้องถูกยกเลิกไปจากเหตุผลบางอย่างนั่นเอง
โอ้ยทำไมล่ะ ไม่งั้นคลาวอาจจะดังกันตั้งแต่
อาจจะ ดังตั้งแต่สมัย
ก่อนเกิดไอทีสโมสร
ใช่อาจจะดังตั้งแต่ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วแล้วก็ได้นะครับ
อืม
แต่ไม่เป็นไร
แต่ก็ไม่ช้าเกินไป
ตอนนี้ก็จะมีตัว Drive มาแทน
ยังได้อยู่
G Drive นั่นเอง
อืมค่ะ
นะครับ
อาจจะพัฒนาเพิ่มด้วยเนอะ
อ่ะ ข่าวต่อไปของเอ
ขอมาพูดเรื่อง iPad นิดนึง
ว่า
iPad ไม่ต้องโชว์ค่ะ ไม่ต้องโชว์ค่ะ
iPad นะครับ ตอนนี้เราก็จะมีการรีวิวไม่ใช่นะครับ
<laughs> วันนี้จะมาพูดแหมบูมเริ่มพูดถึงเรื่อง iPad นี้เริ่มคึกนะคะ เพราะเขาได้สินค้าตัวใหม่มา
อ่ะ
เขาบอกว่ามีภาพหลุดของฝาหลังนะคะ ของ iPad 3 นะคะ
ครับ
ในอินเทอร์เน็ต ถ้าลองไป search ดูนะคะ ก็อาจจะเจออันนี้สำหรับอันนี้ก็เป็นภาพเอามาให้ดู แต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ต้องไป search ดูค่ะ ก็คือเป็นภาพถ่ายนะคะ แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างค่ะ เมื่อเทียบกับฝาหลังของ iPad 2 นะคะ มีความแตกต่างเล็กน้อยค่ะทำให้มีความเป็นไปได้ว่าภาพดังกล่าวเนี่ยอาจไม่ใช่ฝาหลัง iPad 3 หรือเป็นต้นแบบที่ยังไม่ผ่าน
อืม
ใช่ หรือไม่ก็เป็นของปลอม แต่ว่าคือมันก็เป็นข่าวหลุดอะที่เป็นเหมือนกับกระแสทำให้
ครับ อืม อืม
มันมีกระแสการพูดถึง iPad ก่อนที่จะเปิดตัวมา
ครับ อืม
แต่เขาก็เชื่อว่าไอ้ข่าวเรื่องของฝาหลังเนี่ยทำให้รู้ว่ากระบวนการการผลิต iPad 3 เนี่ยเริ่มต้นแบบกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆแล้ว
อืม นะครับ เราก็หยิบขึ้นมาเพื่อเป็นการยั่วใจสำหรับคุณผู้ชม
ใช่ แน่นอนสำหรับคนที่รออยู่เอ๊ะ
และคุณผู้ฟัง
จะซื้อ iPad เอ๊ะ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน มันก็เป็นข่าวมาแบบเพิ่มกระตุ้นนิดนึงนะคะ
ใช่นะครับ
ค่ะแหล่งข่าวกล่าวว่า iPad 3 นะคะ มีความละเอียดของหน้าจอเป็น4เท่าของ iPad 2 เลย
อืม
แล้วก็จะหนากว่ารุ่นปัจจุบันเนี่ย 1 มิลลิเมตร
ครับ
ส่วน processor เป็น A6 นะคะ
A6 นั่นเอง
A6 ค่ะ
จาก iPad 2 ใช้ A5 นั่นเอง
ใช่ใช้ A5 ค่ะ อย่างไรก็ตามชิปที่ใช้ใน iPad 3 นะคะ เป็น Dual Core ไม่ใช่อะไรนะ
อืม
Quad Core
ไม่ใช่ Quad Core
ใช่ อย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูกันว่ามันจะจริงหรือเปล่า
ก็ลอง ใช่ แต่ว่าก็อย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวอื่นๆไปเนี่ย ก็จะเห็นว่าข่าวของ Apple เนี่ยก็จะมีข่าวหลุด
เขาหลุด แต่ละแหล่งข่าวก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
เป็นกระแส อาจจะยังไม่ อันนี้อาจจะยังเชื่อถือไม่ได้ 100%
ครับ
แต่ว่าก็เราก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ดูคุณฟังและคุณผู้ชมได้ดูกันว่ามีข่าวเกี่ยวกับ
อืม
Apple ในเรื่องของอะไรบ้าง
ครับ ก็นี่แหละครับ ก็คือว่า ในเรื่องของ Apple เนี่ยไหนๆก็พูดแล้วนะ ตอนนี้ขนาดมีข่าวหลุดของ iPad 3 เข้ามานะครับ แต่ iPad 2 ก็ถือว่าร้อนแรงมากรวมถึง iPhone 4S เพราะว่าตอนนี้ขาดตลาดมากเลยนะครับ
ก็ยังร้อนแรงอยู่
พิสูจน์มาแล้วหลังจาก iPhone 4S ตอนนี้ก็คือว่าเท่าที่รู้เนี่ยทั่วกรุงเทพนะ
พิสูจน์มาแล้ว
16 กิกนี่ไม่มีเลยนะ หาไม่ได้
เราต้องไปหาที่ไหนอะ
ต้องรอนะครับ ต้องสั่งกับช็อปนั่นเองนะครับ
ต้องรอใช่ไหม
รวมถึง iPad
iPad 2เองด้วย
ตัว 32 กิก
ที่ช็อปเองก็ไม่มีของ
ก็ขาดตลาดหมดเลย ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ประมาณตัว 64 กิกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งราคามันอาจจะสูงไปหน่อยแต่ก็มี
โอ้ย
16 กิกแต่ส่วนใหญ่ iPad คนจะมุ่งเน้นไปที่ 32 กิก
แบบว่าคือเชื่อว่าการทำการตลาดอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนกระตุ้นให้คนอยากซื้อนะ
แต่คนรอไง คือบางคนรออ่ะ คือแบบยอมรออย่างก่อนจะอัดรายการเนี่ยก็มาคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งใช่ไหมครับเขาก็ได้
อืม อืม
16 กิก iPhone 4S มาแล้ว ถามเขาว่ารอนานไหมรอ 3 อาทิตย์ เขาก็รอไงพวกเขาอยากได้อ่ะ
ก็รอไง ก็คือจะได้ก็รอไง
ใช่แต่ถ้าเป็นใจเราคือเราไม่รอแล้วคือแบบอยากใช้คือแบบ
ก็ต้องรอของดีบางที อันนั้นบูมไงบูมก็ต้องเก็บอารมณ์นิดนึงไง
นะครับ อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนั่นเองนะครับ
นะคะ
ว่าตอนนี้ตลาด Apple เนี่ยกันในเมืองไทยเนี่ยถือว่าร้อนแรงมากไม่แพ้ตลาดทั่วโลกนะครับ คนไทยก็
ค่ะแต่ก็ไม่ใช่ Apple อย่างเดียว
หลายๆยี่ห้อด้วย
ก็เชียร์หลายๆยี่ห้อด้วย
แต่หมายถึงว่าพูดให้ฟัง
อย่าออกนอกหน้านิดนึง
นะครับว่าตอนนี้หลายๆคนกำลังหลงไหลกับเจ้าตัวสินค้าของคุณสตีฟ
อืม
จ็อบส์นั่นเองงั้นเราก็มาพูดถึง
โอ้ไปไวมาก
สตีฟ จ็อบส์กันเลยดีกว่านะครับ
เปลี่ยนไวมาก
ซึ่งสตีฟ จ็อบส์เนี่ย
อืม
เขาได้รับรางวัล Grammy Award ด้วย
อ๋อถึงแม้ว่าเขาจะ
นี่ไง เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เสียชีวิตไปแล้ว
เราก็จะโยงเข้าเรื่องนี้นั่นเอง นะครับสำหรับรางวัลที่เขาได้นั่นคือ Grammy Trustee Award นั่นเองนะครับเป็นรางวัลอะไรมาฟังกันมาชมกัน โดยสถาบันการศึกษาแห่งชาตินะครับ
อืม
ด้านการบันทึกศิลปะและวิทยาศาสตร์นะครับ มอบรางวัล Grammy Trustee Award ขึ้นทุกปีนะครับ ปกติแล้วเนี่ยบุคคลในช่วงชีวิตหนึ่งที่อุทิศ
อืม
และมีส่วนร่วมในการ
อุทิศตน
วางแผนหรือการจัดการวงการเพลงนั่นเองนะครับ
อืม
ซึ่งก็ได้สร้างสิ่งสำคัญให้กับวงการนี้นอกเหนือจาก ในเรื่องของเทคโนโลยีด้วย ทุกคนอาจจะงงว่าสตีฟ จ็อบส์ไปเกี่ยวอะไรกับวงการเพลง
อ๋ออาจจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยแล้วก็มีส่วนร่วมในการผลิตเพลงหรือทำเพลงหรือจัดเก็บเพลงอย่างนี้ป่ะ
ถูกต้องมีถูกอยู่อย่างหนึ่งนั่นเอง
iPod อะไรอย่างงี้ป่ะโอ้ย
ถูกต้องนะครับ
พอจะเดาได้แหละ
โด ยสตีฟ จ็อบส์นะครับได้รับรางวัลนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของ Grammy Special Metric Award นั่นเองนะครับโดยชนะนะครับก็คือได้รับรางวัลนี้แหละครับ Grammy Trustee Award นั่นเองนะครับซึ่งเขามีส่วนร่วมในการสร้างผลงาน
อืม
iPod และ iTunes
ที่ช่วยในให้การฟังเพลง มีสีสันมากขึ้น
ถูกต้องนะครับก็คือว่ามีผลกระทบอย่างมากเลยในวงการอุตสาหกรรมการเพลงนั่นเองนะครับก็ได้รับรางวัลนี้ไปนะครับถึงแม้จะลาโลกแล้วนะครับแต่ความเจ๋งของสตีฟ
ค่ะ อืม
จ็อบส์เนี่ยก็ยังอยู่ในใจของทุกคนนั่นเองนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลมา
ยังอยู่ ก็ชื่อนี้จะจดจำไปอีกนานสำหรับสาวก Apple แล้วก็สาวกของสมาร์ทโฟน
ใช่ เพราะปกติแล้วนะครับรางวัล Grammy Award เนี่ยทุกคนก็จะจินตนาการแล้วก็คิดไปถึงว่าต้องเป็นนักร้องเป็นนักดนตรีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ทุกคนก็เฮ้ยสตีฟจ็อบส์ได้รับได้ยังไงนี่แหละครับคือส่วนหนึ่งในการพัฒนาอุปกรณ์ที่ใช้ฟังเพลงและทุกคนนั้นก็รู้จักแล้วก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเพราะเมื่อก่อนนี้ต้องบอกว่า
นักร้องนักแต่งเพลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อืม
Apple ดังมาในเรื่องของ iPod
ใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาสตีฟจ็อบส์ก็เขาเป็นคนชอบฟังเพลงด้วยแหละแล้วเขาก็พยายามคิดค้นในเรื่องที่เขา
อืม อืม
อยากจะชื่นชอบ ไม่ใช่ไม่ใช่ดิอยากต้องการให้มันตรงตามความต้องการของเขานั่นเอง
อืม ค่ะ
อ่ะ ข่าวต่อไป
ข่าวต่อมามาพูดถึงเมื่อกี้พูดถึง Tablet ไปแล้ว
อืม
แต่คราวนี้เราจะมาพูดออกแนว Tablet นิดนึงแต่ว่าไม่ใช่เราไปเดินไปแล้วไปซื้อ Tablet มาแต่เราจะพูดถึงการแปลงโน้ตบุ๊กเก่าๆของเราเนี่ยให้กลายเป็น Tablet ได้
จริงเหรอ
เจ๋งไหมข่าวเนี้ย
มันจะเป็นยังไง
คือพอเห็นปุ๊บเนี่ยรีบเปิดมานำเสนอคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเลยนะคะ
ครับ
ค่ะก็คือเป็น เขาเรียกออกเป็น gadget ละกันนะคะที่แปลง
เป็นแกดเจิต
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ Windows 8 นะคะ ให้สามารถใช้งาน Tablet ได้จริงเป็น
อืม
Tablet ใน Windows 8 เหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเค
แต่อันนี้แต่ว่าอันนี้เหมือนกับรูปนะคะอาจจะต้องลองไป search ดู
ครับมันเป็นยังไงครับหลักการทำงานการใช้งานของมัน
ค่ะ ก็คือมันจะเป็นเว็บไซต์หนึ่งนะคะที่ชื่อว่า Instructable นะคะถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ
ครับ
เริ่มต้นด้วยการถอดชิ้นส่วนของจอแสดงผลนะคะออกจากโน้ตบุ๊กก่อนค่ะ
ถอดจอมาก่อนอย่างแรก
อุ้ยต้องขอโทษโน้ตบุ๊กเนี่ยไม่ใช่ Windows 8 เราเข้าใจผิด
อืม
ก็คือทำงาน Tablet เนี่ย Windows 8
อืม
อันนี้เข้าใจตรงกันนะคะคุณผู้ฟัง
อืมอย่าลืมนะครับเป็นโน้ตบุ๊กเก่าแต่เอามาใช้งานเป็นแท็บเล็ต
โน้ตบุ๊กเก่าใช่เป็น
Windows 8
Tablet Windows 8
อ่า
ก็คือพอถอดออกมานะคะแล้วก็เลาะขอบจอออกมาติดตั้งชุดคิดจอสัมผัสเข้าไปค่ะ
ครับ
จากนั้นกลับหน้าจอขึ้นมานะคะทับด้านบนก็คือเหมือนกับถอดออกมาแล้วก็พับขึ้นไปใช่ไหม
อืม
พับขึ้นไปแบบนี้
อืมอืม
ด้านบนนะคะคีย์บอร์ดของตัวเครื่องนะคะก็คือพับด้านหน้าจอลงไปกับคีย์บอร์ด
ครับ อืม
ด้านบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็เชื่อมช่องว่างระหว่างขอบจอกับตัวเครื่องด้วยกาวร้อนนะคะที่เหลือก็ set up ซอฟต์แวร์ Windows 8 Preview นะคะให้ทำงานกับ Tablet ที่ดัดแปลงได้อย่างสมบูรณ์
สุดยอด
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าโน้ตบุ๊กเก่าๆนะคะจะสามารถทำให้กลายเป็น Tablet ได้
แล้วอย่างนี้สามารถ
ใครที่
touch screen ได้ไหม
น่าจะ touch screen ได้นะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ
ซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์ที่เขาใส่ลงไป
อืม
แต่ถ้า touch screen น่าจะต้องใช้เมาส์ไปก่อนนะเพราะว่าอันนี้นะคะถ้าคุณผู้ฟัง
เมาส์
งงก็อาจจะไป search วิธีทำได้นะคะแต่ว่าอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าถอดออกมาก่อนเสร็จแล้วก็พับเอามาติดกันอย่างเงี้ยด้านล่างก็จะเป็นคีย์บอร์ดด้านบนก็จะเป็นด้านจออย่างเงี้ยอย่างงี้ก็เป็นคีย์บอร์ดอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะไม่มีคีย์บอร์ดในตัวแต่เป็นคีย์บอร์ดอยู่ตรงนี้ก็เก๋ไปอีกแบบนะสำหรับใครที่อยากได้
อ่า
Tablet แบบว่าฟรีๆใช่
ราคาประหยัดนะราคาประหยัดอาจจะประหยัด
แต่อาจจะต้องไป search ในเรื่องของซอฟต์แวร์นะ
เดี๋ยวกันตกลงแล้วถ้าสมมติว่าจะไปซื้อ Tablet เลยใหม่เลยอะกลับมาทำอย่างเงี้ย
ไม่เจอกันเฮ้ยแต่มันเขาเรียกอะไรความภูมิใจนะ Tablet เราทำเองกับมือแต่ว่าอาจจะต้องไปเสียค่าซอฟต์แวร์หรืออะไร
จริงเหรอ อ่ะลองดู สมมติเราไปซื้อ Tablet
ถ้าสมมติคอมมันพัง
สมมติเราไปซื้อ Tablet Android เจ๋งๆหนึ่งเครื่องงบไม่เกิน 20,000
คุณก็อย่าทำแบบนี้สิ
แล้วถ้าสมมติว่าเราไปทำอย่างเงี้ยแล้วเราต้องเสียค่าซอฟต์แวร์อีก20,000มันคุ้มกันไหม
ไม่ อันนี้เราก็มานำเสนอไงคะว่าสำหรับคนที่อุ๊ยประดิษฐ์อยากประดิษฐ์อยากทำเองมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกไงเราก็มา
อ่าอ่า สำหรับคนที่มีไอเดียเจ๋งๆแล้วก็ชอบแบบทำอะไรด้วยตัวเอง
เออ ใช่เราก็มาพรีวิวให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
ก็ลองดูได้ แต่ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะบางทีอาจจะไปแกะผิดนู่นนี่นั่นทำให้สามารถเปิดไม่ติดเลยก็ได้
ก็คือมานำเสนอว่ามีคนคิดได้ละกันแต่ว่า
<laughs> เดี๋ยว
เขาแต่เชื่อว่าการไปทำจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ง่ายเหมือนที่พูดอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวเอลองทำวันนี้เลยแล้วกันนะครับโดยใช้โน้ตบุ๊กของเอ
เดี๋ยวต้องไปจ้างคณะอื่นทำเนาะ ไปจ้างเขาหล่อเขาหลอมให้ติดกัน
<laughs> อ่ะมีข่าวอะไรอีก
ค่ะ ค่ะในเรื่องของนี่เลย YouTube
YouTube ครับ
วันนี้เรามีเทคนิคเล็กๆ หลังจากที่เราเสนอเรื่องของ เทคโนโลยีคลาวด์ไปแล้วที่เกี่ยวกับ Dropbox นะคะ
ครับ
วันนี้เราก็จะมีวิธีการโหลดคลิปจาก
อืม
YouTube เข้าไปเก็บใน Dropbox
ว้าว
ปกติเราก็เก็บโหลดเก็บในเครื่องธรรมดาเก็บในคืออันนี้จะพูดถึงว่าเขามีเขาเรียกอะไรมีเทคโนโลยีที่เชื่อมถึงกันนะคะ
ใช่ครับ ครับก็บางคนอาจจะชื่นชอบคลิปบางอย่างอยากจะเก็บไว้ดูขี้เกียจมารอมัน stream บน YouTube ใช่ไหมก็จะโหลดมาเก็บไว้ดู
ใช่ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งปลั๊กอินใดๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการผูกบริการของ
ทำยังไงครับ
2 เว็บไซต์นั่นเอง
ครับ
ขั้นตอนแรกค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ Video Dropper นะคะ
อืม
คลิกลิงก์ Login with your Dropbox นะคะ
ครับอ๋อมันจะมีแท็กให้เลยให้กดได้เลยนั่นเอง
ใช่ แล้วก็ใส่ Account Dropbox ของคุณ
ของเรา ใช่ครับ
ค่ะ ขั้นที่ 2 ค่ะ จากนั้นก็ คลิกปุ่ม Allow นะคะ เพื่ออนุญาตนะคะ ให้แอปพลิเคชันนี้ค่ะ
แอปพลิเคชันเนี่ย
สามารถโหลดไฟล์วิดีโอคลิปเข้าไปในโฟลเดอร์ Dropbox ของคุณได้
ครับหลังจากนั้นก็ง่ายทีเดียวเพียงเอา URL นะครับเว็บวิดีโอบนเว็บไซต์
ค่ะ วิดีโอ
YouTube ที่เราชื่นชอบเนี่ยเอาไปใส่ในช่องที่เขาให้ใส่นั่นเองแล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาเก็บไว้ใน
ค่ะ
Dropbox
ค่ะ การทำงานนะคะ หลังจากคลิกปุ่ม Send to Dropbox นะคะ วิดีโอก็คือจะเข้าไปโหลดนะคะ แล้วก็จะเก็บเข้าไปในบัญชี Dropbox นะคะ ภายใน 1-2 ชั่วโมง
อืม
นะคะ แต่อาจจะเร็วกว่านั้น
อืมอืมก็ขึ้นอยู่กับ อินเทอร์เน็ต
ค่ะ
<laughs> และการทำงานต่างๆ process ของคอมเรา
ใช่ ก็จะเข้าไปอยู่ในตัว Dropbox ของเราแล้วอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เรานำมาฝาก
อืม
เพราะในเรื่องของข่าวเนอะ เพราะว่ามีประโยชน์อย่างไรได้บ้าง
ใช่แล้วนะครับอันนี้ก็ข้อดีคือเราไม่ต้องมาหนักเครื่องเปลืองหน่วยความจำ
ไม่ต้องมานั่งเปิดแล้วรอ YouTube โหลด
อย่างที่สอง
แล้วอยากฟังแล้วก็ฟังได้เลย
ถูกต้องนะครับ
ไม่ต้องใช่ แล้วก็ไม่หนักเครื่องด้วย ปกติถ้าสมมติว่าเราไปหาดาวน์โหลดเพลงอื่นเองเงี้ย มันอาจจะยุ่งยากนิดนึง
อืม
อันนี้แค่แปะ
ใช่
URL แล้วก็ โดดเข้าไปให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่และอีกหน่อยนะครับเราอาจจะใช้ตัว Drive ก็ได้พอ Google เปิดบริการอย่างจริงจังตอนนี้ก็ใช้ Dropbox
แต่ก็ยังมีอีกหลายค่ายนะ ไม่ใช่มีแค่ของ Google ของ Dropbox นี่เอง
ก็อย่างที่บอกไปมี SkyDrive
Apple เองด้วย
iCloud ก็ใช้ได้นะครับ iCloud จะไปมุ่งเน้นเกี่ยวกับ device ของเขาซะมากกว่า
รู้สึกจะมีของอีกตัวหนึ่งจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าอาจจะนำมาเสนอ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเราก็นำข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ทั้งข่าวลือแล้วก็ข่าวที่ไม่ได้ลือแล้วเป็นข่าวที่เปิดตัวเกิดขึ้นจริงๆคลิปต่างๆ
ข่าวลือ ค่ะรวมถึง เทคนิคทิปความรู้ค่ะ
ใช่นะครับเราก็นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับ ได้ชมได้ฟังกันอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับก็จะไปพบกับพี่เอนะครับในช่วงของ
ไอทีน่าไอทีมีคำตอบใช่แล้ว
มีคำตอบ <laughs> โอเคนะครับในช่วงของไอทีมีคำตอบในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราสองคนก็ เจอกันสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ
ค่ะ
เราก็ลาไปก่อนนะครับ โอเค ช่วงนี้ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับกับพวกเราบูมและเอนะครับในไอทีสโมสรเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับพี่เอนะครับและกูรูต่างๆในไอทีมีคำตอบครับผม
ค่ะ